สั่งอาหารครับ เอาปูไข่แกงคั่วหน่อไม้ครับปลาดุกทะเลผัดฉ่าครับพริกไข่ปูปลาหมึกแดดเดียวครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับปลากระพงทอดน้ำปลาปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวครับเอาปูมานึ่งครับกุ้งทอดซอสมะขามหอยจ้ออส่วนหอยนางรมแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวครับผ้าปลากุแลกะเพราปูคลุกข้าวแมงดาเผาโอเค เท่านี้ครับ
3 ทุ่มผมต้องสวดมนต์แล้ว
เหรอ
ให้เมียนอนหลับได้แล้ว
ไปแล้วกันเนาะ
ไม่กลัวหรอกท้ายคลิปผมไม่กลัวเมียผมสมาธิสั้นดูแป๊บเดียวเขาก็ตัดแล้ว ไม่กลัวเอาเถอะตามผมไหม
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 น.ไปจนถึงตี 3:33 น.ในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ พุงกางข้างวัด EP นี้ครับต้องบอกว่าหลังจากอิ่มบุญแล้วนะครับจากศาลเจ้านาจาก็มาต่อที่นี่เลยใกล้ๆกันนะครับ ก็มาอิ่มท้องกันต่อครับร้านห่างไม่ไกลจากศาลเจ้านาจานะครับวันนี้จัดให้แบบเรียกว่าเต็มชุดใหญ่เลยนะพี่ออนะทั้งหมดกี่อย่างครับ
ครับผมครับ 15 อย่างครับ
เมนูขึ้นชื่อทุกรายการเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองแล้วก็เล่าให้ฟังว่ารสชาติขนาดไหนเริ่มต้นจากนี่เลยอันนี้เป็นเมนูกุ้งทอดราดซอสมะขามนะโอ้โหนี่ ดูกุ้ง ตัวใหญ่เลยนะ เขาก็ลักษณะเป็นกุ้งนำไปทอดนะครับแล้วก็ราดกับซอสมะขามแล้วก็จะมี เส้นหมี่กรอบใส่มานิดหน่อยนะครับลองมาด้านล่างแล้วก็มีพริกแห้งน่าทานดีนะ ก็ผมปกติเนี่ยกุ้งผมเป็นคนทานทั้งเปลือกได้อยู่แล้วนะ ผมไม่ติดเรื่องการทานทั้งเปลือกนะ นี่เลยโอ้โหดู กุ้งตัวใหญ่ อร่อย เขาทอดเปลือกให้กรอบนะ รสชาติ มีความหวานหวานเค็มๆอันดับแรกเลยกุ้งสดมากรสชาติหวานกำลังดีออกหวานแล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆแล้วเค็มหน่อยๆอร่อย สำหรับเมนูกุ้งทอด ซอสมะขามนะครับจานใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้กุ้งขาวตัวใหญ่แบบนี้7ตัว ราคาเพียงแค่300 บาทเองโอ้ย
ไม่แพง
ไม่แพงโคตรถูกเลย
ครับผม
ไปกันต่ออีกหนึ่งเมนูผมชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนั่นก็คือ เมนูนี้เลยฮะ แมงดา นี่โอ้โหไข่แมงดาอันนี้เป็นเมนู แมงดาเผา มาพร้อมกับ
น้ำยำ
นะ
ครับผม
น่ากินนะ ดูไข่เดี๋ยว นั่นๆเลยอ่ะ
อันนี้ยังติดตัวแมงดาอยู่นะเพราะบางที่เนี่ยเขาเอาเหมือนแยกแมงดามาโรยเอานะมันไม่มีความสดนะครับอันนี้สดมาก
แล้วก็ น้ำจิ้มเป็นเขาเรียกว่ามะม่วงนะครับแล้วก็พริกซอยนะครับหั่นเป็นแว่นแล้วก็หอมแดง ราดดูเลยนี่ ลองดู
เป็นไงบ้างครับสำหรับคอไข่แมงดา
มันมาก เม็ดไข่ สดแล้วก็มันเคี้ยวแบบ ชอบอ่ะ แล้วก็ลักษณะน้ำยำเขา ทำรสชาติได้ใช้ได้นะมีความเปรี้ยวของตัวมะม่วงความเผ็ดของพริก
ทำให้ไข่แมงดาไม่เลี่ยนด้วย
สำหรับเมนูนี้ครับ ไข่แมงดาตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าราคาเพียงแค่จานหนึ่ง450 บาทเท่านั้นเองนะ ไปกันต่อนี่ หอยจ้อลูกใหญ่ๆเลย พอได้น่ากินนะ
ผมครับ
นี่แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มบ๊วยของเขาด้วย ดู ไหนดูเฮ้ย
นี่ของโปรดของคุณต้นเลยนะเนี่ยหอยจ้อ
ผมนี่ขาดเป็นคนที่ขาดของทอดไม่ได้นะ ดูนะ ดูปูไง ดูปูอ่ะ
เนื้อปูล้วนๆเลยนะ
โอ้โหดูเนื้อปูเลย คือต้องบอกก่อนนะ ร้านเนี้ยทุกครั้งที่ผมมาอ่างศิลา พอดีเพื่อนคุณพ่ออยู่ที่นี่นะ ผมมาในตลอด10 ปีมาได้พี่ออสต้องมาแวะกินร้านนี้ตลอดเลย
ครับ ผมก็เป็นความบังเอิญนะ
เหรอ
ผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วพอคุณต้นมาพาวันเนี้ยเอ้าร้านนี้ผมก็กินประจำเหมือนกัน
อ๋อ อร่อยแล้วเขาก็อร่อยมานานแล้วร้านนี้ปูแน่นๆแล้วก็เปลือก ฟองเต้าหู้ข้างนอกเนี่ยเขาห่อมาบางดี
ครับ
บวกกับเนื้อปูข้างใน สด ผสมหมูน้อยมากหอยจ้อจานนี้ ปูแน่นๆแบบนี้10 ลูก250 บาทตกลูก25 บาทไม่แพงอันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนู หายากแล้วก็ไม่ค่อยมีที่ไหนทำด้วยพล่าปลากุแลลักษณะปลากุแลก็จะเป็นปลาตัวเล็กพี่ออสลักษณะเนี่ยถ้าใครคิดไม่ออกมันคล้ายๆกับปลาแองโชวี่อ่ะนำไปแลกก้างออกนะแล้วก็เหลือแต่เนื้อปลาอย่างนี้ เนื้อปลา texture ของเนื้อปลา
เหมือนเขาทำไม่ให้สุกมาก
มีความเด้งๆถูก
ถูกไหม ไม่ทำให้สุกมาก
ไม่สุกมากเนื้อปลามีความเด้งๆแล้วก็ตัวหนังเนี่ยมีความหยุ่นๆเหนียวๆหน่อยๆอร่อยดีพอมาตัดกับรสน้ำยำแล้วเนี่ยมีความ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน
ครับผม
ครบรสเลย นี่ต่อไปนี่เลยโอ้ยน้ำพริกไข่ปู สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเวลาไปกินเนี่ยนะเวลาผมหยิบผักเคียงอันแรกเลยเป็นข่า อันนี้คือน้ำพริกไข่ปูครับสิ่งที่เห็นได้เนี่ยคือดูดิ ดูไข่เด็แน่นอะไรขนาดเนี้ยดูดิไหนขอลองงี้เลย แม่ เด็ดจริงอันนี้ดู
เป็นไงมั่ง
มันไข่ปูเลย เขาให้ไข่ปูแบบ ไม่งกเลยอ่ะแล้วเป็นไข่ปูจริงไข่ปูแบบไม่ผสมอ่ะชอบอ่ะโหเมนูนี้ กินแล้วเจริญอาหารน้ำพริกไข่ปูครับจานใหญ่ๆไข่ปูแน่นๆอย่างนี้จานนี้220 บาทต่อไปครับอีกหนึ่งเมนูขายดีของร้านนี้เลยเขาบอกมาต้องสั่งเลยคือปลากระพงทอดน้ำปลาโอ้โหเนื้อปลารู้เลยนะว่าแบบเด้งจริง
ครับผม
นี่แล้วเขาราดน้ำอยู่ข้างล่างมานะ น้ำเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าลักษณะของน้ำเนี่ย จะมีความเหนียวในระดับหนึ่ง
แต่ว่าในเมนูนี้เขาให้มีน้ำยำมาให้ด้วยนะฮะอยู่ที่ใครจะชอบทานน้ำยำด้วย
อ๋อ นี่สำคัญเนี่ยปลาพวกนี้ต้องสดนะ
อื้อหือ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำปรุงกัน มันต้องอย่างนี้ แต่อันเนี้ยกินไปคำแรกสิ่งที่กลัวคืออะไร กลัวมันจะเค็มเกินหรือหวานเกิน แต่เนี้ยกินเปล่าๆอ่ะ
อืม
ก็ไม่หวานเกินไม่เค็มเกินนะกินได้เลยนะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยผมว่าเขาแบะปลา
อืม
มาเลยแสดงว่ากินง่ายนะบางที่เขาไม่ได้แบะมานะครับทำให้การกินเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงด้านล่าง
อืม อืม จานนี้เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเพียงแค่450 บาทเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าทีเด็ดนะครับไปกันต่อ เห็นแล้วคันไม้คันมือเนี่ยอันนี้เป็นปูไข่คั่วหน่อไม้ลองดูสิ
เขาใช้เป็นปูทะเลนะอันนี้ปูทะเลไข่
อ๋อ แล้วเห็นไข่จริงๆอันดับแรก
แกงคั่วหน่อไม้
กินแกงดูก่อน นะ หน่อไม้ออกเปรี้ยวๆหน่อย เป็นหน่อไม้ดองนะ มีความกรอบ ลักษณะของ แกงก็นัวดีแต่ว่านี่ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูเลยลองปูดูก่อน แบบนี้นี่ดูไข่แน่นๆเลย ไข่ปูนี่มันเลยเมนูนี้เนี่ยได้ความนัว ลักษณะแกงคั่วเนี่ยเหมือนแกงกะทิ มันมีความมันของแกงกะทิอยู่แล้วตัดกับหน่อไม้ลงไปแล้วตัดกับความมันไข่ปูอีกยิ่งนัวหนักเข้าไปอีกแล้วก็ปูเนี่ยคิดตามน้ำหนักอย่างจานเนี้ยใหญ่ๆเนี่ยชามเนี้ย เขาคิดมาที่700 บาท
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นปู1กิโลเนี่ยปูไข่1กิโล
อ่า
1,400 บาท
1,400 บาท
จานนี้ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งโลครับผม
หัวอร่อย เมนูต่อไปนี่ เป็นหนึ่งเมนูผมชอบนะ
ครับผม
ไม่ได้หากินง่ายนะ
ครับผม
ปลาดุกทะเลผัดชา ลักษณะก็เป็นปลาดุกสดๆไม่เอาไปทอดไปผัดกับเนี่ยผมเห็นเป็นกระชายใบมะกรูดแล้วก็พริกนะ รสสมุนไพรมันดีดมากเลยนะ เนาะ
อืม
อันดับแรกเลยสดที่เนี่ยข้อดีนะเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะมีบ่อ
ใช่
ใส่ปลาใส่กุ้งใส่ปูสดๆอยู่เลยด้านหน้าเลยเพราะฉะนั้นกินมาทุกอย่างเด่นเรื่องความสดเลย
อืม
เมนูนี้นะเด็กๆชอบเป็นเมนูโปรดพี่ออสด้วยปลาหมึกแดดเดียวโอ้ยนี่จานใหญ่ๆเลยนะ200ดูหนวดปลาหมึกเนี่ย
ครับผม ทีเด็ดเลย อันนี้เขาให้มากับซอสน่าจะเป็นซอสพื้นบ้านเขานะซอสศรีราชานะที่นี่ซอสศรีราชา
กำลังดีนะ
อืมกำลังดีครับ
ไม่เหนียวนะ
ครับผม
นุ่มนะ
อืม
ลักษณะไม่เค็มด้วย
อืม
ซอสที่เขาให้มาเนี่ยเป็นซอสศรีราชา เมื่อกี้ไม่จิ้มชิ้นนี้ขอจิ้มเนี่ยโอ้โหแล้วดู หั่นเนี่ยดูชิ้นเนี่ย นะ
ใส่ถั่วมันคือปลาหมึกย่างข้างทางอะที่มันบดบดแล้วใส่ถั่วน้ำจิ้มใส่ถั่ว
ดีอะ
อร่อยนะ
ปลาหมึกคำใหญ่ๆตัดกับถั่ว หอมๆแล้วก็ซอสพริก เด็ดอะ มานี่เลย
นี่ไหม อ่ะมาเอาตัก
อ่อส่วน
เป็นเมนูที่ผมสั่งกินประจำเลยนะ ชอบมาก
ลักษณะหอยเขาเยอะนะ ปกติผมไปกินอาหารเนี่ยผมจะไม่ค่อยปรุงซอสนะ ผมอยากรู้เบสอาหารเขาว่าเบสอาหารเขาทำรสชาติยังไง ไข่ก็ทอดได้ดีแป้งก็ไม่ได้แบบหนาจะมีไข่แล้วก็มีแป้งผสมรสชาติดีเลยจานเบลเลอร์เลยจานร้อน200ขอไก่ผัดเม็ดมะม่วงก่อนเลย
มาไก่ผัดมะม่วง
นี่เลย
นี่เป็นเมนูเดียวนะที่เป็นที่อยู่บนบกนะนอกนั้นเป็นของทะเลหมดเลยนะ
เฮ้ย
ครับ
ผมแอบเห็นเขาไก่ไปทอดก่อนนะ แต่ไก่ที่เนี่ยไม่ชุบแป้งด้วย
เออ
แล้วไปทอดซึ่งผมเป็นคนชอบกินเมนูไก่ผัดเม็ด
ครับผม
นะ แล้วเมนูร้านหนึ่งที่ผมชอบมากผมพูดทุกคลิปเลยเวลาที่ผมเจอนี่นะคือร้านโง่โภชนา ที่รังสิต
ที่เด็กรังสิตนะ อ๋อ
วุ่นแล้ว
เอานะแหม กินรู้อยู่นะ
กินข้าวเถอะพี่ออส
โอ้โห
นี่ดูเมนูนี้ไก่ผัดเม็ด
ครับผมรังสิต
อุ้ยตาย
ผมไม่ใช่ร้านนี้ปูเป็ดของน้องไก่
อันนั้นน้องไก่ปะ ไก่เองก็ทอดได้ อร่อยนะหวานนิด เค็มหน่อย
อืม
ข้อดีของร้านนี้บางเมนูที่มันจะหวานนะ
อืม
แต่เขาไม่ได้ทำติดหวานหนัก
ครับ
จน กลายเป็นเลี่ยนจานนี้เพียงแค่250 บาทกับไก่ผัดเม็ดมะม่วง เยี่ยมเลย ไปต่อเลยอ่ะพี่ออส
เดี๋ยวผมเอาถ้วยใหม่ให้
ขอหมึกไข่แล้วกันดูหน้าตาใช้ได้เลยนะหมึกแบบแน่นๆเลย
โอ้โหไข่ก็แน่นนะ
นะไข่แน่นนะ
อือหือ
ไข่โคตรมันเลย
อืม
น้ำปรุงดีเนาะ เขาทำรสชาติได้ จัดจ้านใช้ได้นะ แล้วก็หมึกมีความสดเวลาต้มแล้วมันหวานนะ
อืม
เน้นไปทางเปรี้ยวหน่อย อร่อยดีผมเป็นคนทานเปรี้ยวแล้วตัวใหญ่ๆจานใหญ่ๆแบบนี้250 บาทเท่านั้นเอง
อุ้ย หม้อไฟเลยนะมาเป็นตัวเลยนะ
หม้อไฟเลย จำเลย
แล้วมือไข่ด้วย
นี่อันนี้ดีกว่า แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว มีความสุขอะเวลากินของอร่อยนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ทานเหล้าทานเบียร์นะ เวลาที่ผมไปเที่ยวหรือไปอะไรเนี่ยผมก็เลยจะ enjoy กับการกินมากๆ
ใช่เหรอ
ฮันแน่
เฮ้ยใช่เหรอ
สุภวุฒิ
ไม่ใช่มือปลาหมึกไม่ใช่
เฮ้ยตายเลยมือปลาหมึกด้วยเหรออุ้ย
เออมือปลาหมึกว่า
ขนลุก
เอายังไงเดี๋ยวก็เนี่ย
มือปลาหมึกนี่คุ้นๆนะ
ไม่เมาก็เหมือนเมานะ
ไม่เมาเหมือนเมาเหรอ
เออ
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวโอ้โหไข่แน่นมากนะเขาใช้ไข่ปลาเรียวเซียวกับยอดมะพร้าว
อืม
อันดับแรกเลยนะสิ่งที่ได้รับขึ้นมาเลยความเปรี้ยวของน่าจะเป็นมะขามนะ
ครับผม
มันชูขึ้นมาเลยแล้วก็มาตัดกับความมันของไข่ปลาเรียวเซียวใครถ้าเคยกินไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ย ไข่เนี่ยนะจะเป็นลักษณะเม็ดมันๆแล้วก็ยอดมะพร้าวเนี่ยก็มันพอมาตัดความเค็มความเปรี้ยวแล้วก็ความเผ็ดนิดหน่อยของแกงส้มไม่ถือว่าเผ็ดเยอะนะ
อืม อืม
อร่อย แกงส้มหม้อนี้นะไข่ปลาเรียวเซียวหม้อใหญ่แบบนี้400 บาทเอง
โอ้โห
ต่อกันด้วยเมนูข้าวครับ ข้าวกะเพราปูคลุก
โอ้โหสุดเลยนะ
แล้วเขาใส่เหมือนกับว่าพวกก้ามปูนะ ข้าวผัดเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เม็ดข้าว
อืม
ข้อแรกเลยเขาหุงข้าวเป็นเม็ดพอหุงข้าวเป็นเม็ดเอามาผัดมันจะอร่อย บวกกับปูที่สด แล้วตัดในรสกะเพราที่ ไม่ถึงขนาดจัดจ้านมาก
ไม่ต้องถามคุณต้นว่าปกติชอบกินกะเพราแห้งหรือกะเพรา แขก
ผมชอบกินกะเพราแห้งๆนะ
อ่ะงั้นจบเลยจานนี้โดนเลยถูกไหม
ถามนี้ถูก
ถูกไหม
จานใหญ่ๆแบบนี้250 บาทปูแน่นเลย
อืม จานนี้กินได้สี่ท่านเลยนะ
โคตรถูก นะ
สี่ท่านสบาย
4 คนสบายๆ อีกเมนูหนึ่งนี่
ๆสุดท้ายเลย
เมนูนี้ตะกี้ผมคอมเมนต์ก่อนเลยนะก่อนสั่งเนี่ยนะผมถามคำถามแรกเลยนะปูเป็น หรือปูฟิต เขาตอบผมว่าปูเป็นถ้าปูเป็นผมจะสั่งแต่ถ้าเขาตอบว่าปูฟิตผมไม่สั่งแต่แกเดินมาผมเห็นละ
ในบ่อเลย
ว่ายกันเชียงอยู่ในบ่อเลย
โอ้โห
ถ้าเหมือนแบบผมเห็นปูว่ายน้ำผมนึกถึงพี่ออสเลย
นึกถึงไงครับ
ตอนลงอยู่ในบ่อบุ้ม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 ที่พี่ออสส่งวีโอมาให้ผมดูอะ
เออ
น่าจะให้น้องเขาถ่ายมาใช่ไหมแล้วส่งไลน์มาให้ผมดูใช่ไหม
เดี๋ยวขอโอ้โหไปลงอ่างเฉยอย่างนั้นเลย
ผมอย่างนี้เลยอะ ผมเห็นพี่ดำผุดดำว่ายเลยนะเหมือนปูเลยตะกี้
อันนี้ ที่ไหนสระว่ายน้ำที่ไหนที่ผมไปว่ายเปล่า
มันเหมือนเป็นจากุชี่อะพี่ผมไม่รู้ที่ไหน
โอ้โห
โอ้โหแล้วดูปูเนี่ยปูนี่ต้องบอกว่าตัวแน่นๆเลยนะ
ครับผม
นี่โอ้โหพี่ออส
คือต้องบอกก่อนจานนี้นะฮะเราสั่ง1โลนะครับ1โลก็ได้4ตัวใหญ่ๆเลยนะ ครับ
โอ้โหนี่เขาแกะ กระดองมาให้โอ้ยปูมีมันด้วยขอดูดมันกันเลย
เฮ้ย โอ้โหการดูดนี่คุ้นๆเลยนะ โอ้โห นี่ โอ้ เอาเรื่องจริง มาออกรายการออกจากบ้านมาด้วยวันนี้นอนข้างนอกด้วย
ไม่ได้เลยนอนไม่หลับเลยคืนนี้
สบายแล้วโอ้ยผมไม่ได้นะ3 ทุ่มผมต้องสวดมนต์แล้ว
เหรอ
ให้เมียนอนหลับได้แล้ว
ผมไม่ได้นะ
ทำไมนะ
เมื่อคืนนี้นอนคนเดียวลูกเข้าโรงพยาบาล
อ๋อก็คือแฟนไม่อยู่บ้าน
เมียไม่อยู่บ้านเมียต้องไปเฝ้าลูกที่โรงพยาบาล
เมียไม่อยู่บ้าน แล้วเป็นไงครับ
ผมห่มผ้าห่มสองผืนยังไม่หายหนาวเลยพี่
เอาเหอะผมว่าเมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านอะ
ชิบหายเลย ผมเนี่ยนะเป็นคนบางทีไม่ค่อยชอบกินปูว่าแม่งเลอะแต่ถ้าสำหรับปูม้าสดเนี่ยต้องอย่างนี้เลยดูดิดูก้อนแล้วดูน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ดูนะ มันต้องอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
ปูโคตรเด้งเลยพี่ออส ซีฟู้ดก็ปรุงอร่อยนะ ซีฟู้ดน้ำมะนาวอ่ะ
อืม
ไม่ได้ใช้ลักษณะที่เป็นพวกมะนาวขวดอ่ะ
อ่าใช่มะนาวปลอมบางคนเรียกมะนาวปลอมนะ
อันนี้มะนาวสด
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
แล้วเมื่อคืนกลับบ้านกี่โมง
อุ้ยผมเข้าถึงบ้านนะ ทุ่มครึ่งแล้ว
อ๋อชัวร์ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
โอ้ยนี่
นัวเผลอๆนี่ถ้าถ่ายมาขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหถามใช่ไหมออกอากาศไปทำไงนะ
เอาเถอะพูดอะไรอันผมไม่กลัวหรอกเพราะแฟนผมเป็นคนสมาธิสั้นดูคลิปแป๊บเดียวเขาก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เออเพราะนี่
เมียผมเสือกสมาธิยาวด้วยเนี่ย
มันลึกๆแล้ว <laughs> อันนี้มันกินไปแล้วแบบครึ่งชั่วโมงแล้วเออผมไม่ได้กลัวแล้ว
อ๋อ โอเค ไม่กลัวแล้วเหรอ
เออไม่กลัว
อ่ะเดี๋ยวตัดท่อนนี้เลยนะ
โอ้โห
เอาท่อนนี้แยกไปเลย
ถ้าต้นคลิปเนี่ยไม่แน่
โอ้โหดู เขาเรียกว่าไม่ผิดหวัง กับการที่ผมกินร้านนี้มาเป็น10 ปี
อืม
แล้วมาอ่างศิลาทุกรอบต้องแวะทุกรอบ ชื่อร้านท่าเรือซีฟู้ด
ครับผม
ถ้าใครชอบผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าจะเข้ามาแวะไหว้นะครับศาลเจ้านาจาตรงนี้
ครับ ครับผม
คุณอิ่มบุญแล้ว
ครับ
คุณก็มาอิ่มท้องต่อแบบนี้เลย
คือเส้นนี้คือเขาเรียกว่าอ่างศิลานะครับเข้ามาซื้อเส้นติดหาดเลย
ติดหาดเลย ที่สำคัญเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะซื้อของฝากสบายเลยตะกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยพี่ออสซื้อไปแล้วนะ
ใช่ครับ
กุ้งแห้งปลาหมึก แล้วก็ขนมนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นเขาบอกว่าจะเอาไปฝากแต่ไม่รู้ว่าถึงเมียป่ะ
โอ้โห ฝากชื่อ
เดี๋ยวถ้าเกิดเมียพี่ออสกลับไปแล้วไม่มีของฝากก็
เอา
ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะ
ผมไม่กลัวหรอกท้ายคลิปผมไม่กลัวเมียผมสมาธิสั้นดูแป๊บเดียวเขาก็ตัดแล้ว ไม่กลัวเอาเถอะตามผมไหม
ร้านนี้ครับกับท่าเรือซีฟู้ดครับเปิดบริการทุกวันนะ
ครับผม
ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่ม
โอ้โห
อร่อยกันแบบยาวทั้งวัน
ครับผมครับ
เรียกว่าคุณจะมามื้อเช้าคุณจะมามื้อเที่ยง
ครับ
หรือคุณจะมามื้อเย็น
ครับผม
หรือ เรียกว่ากล่อมเมียเข้านอนแล้ว
ครับผม
พี่ออสขับรถจากกรุงเทพพาเด็กๆมากินทันนะเด็กๆหลังเลิกเรียนอ่ะโอ้โห
เอาหน่าเอาหน่า
เอาเนี่ยเอา แลกได้นะ
โอเคเลย
อิ่มบุญแล้ว
ครับผม
อิ่มท้องด้วย
อิ่มท้องด้วย
นะกับรายการพุงกางข้างวัดครับ EP หน้าไปอิ่มบุญที่ไหน
ครับผม
แล้วไปอิ่มท้องต่อที่ไหนกับรายการพุงกางข้างวัดรอติดตามเลยหรือครับถ้าใครนะเรียกว่าอยากจะแนะนำ
ครับ ครับ
ร้านอร่อยอร่อย
ครับ
คอมเมนต์ไว้ผมเลยครับเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านแล้วจะตามไปรีวิวให้แน่นอนวันนี้ขอบคุณครับ ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด 15 รายการนะคะ
ครับ
ยอด 6,000 กับ 10 บาท
โอเค 6,010 บาทอ่ะนี่ครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับเรียบร้อยนะโอ้วันนี้อิ่มอร่อยเต็มโต๊ะ15รายการ
ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงนะ 6,000 กว่าบาท
โอ้เดี๋ยวก่อนเพราะที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเมนูใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นปูม้านึ่ง
โอ้ ใช่ ใช่
นะครับไอ
เออ
แมงดาเผา นะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระพงเนี่ยอย่างเงี้ยราคามันเกิน 400อยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืม อืม อืมอืม
ถ้ามาเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกอย่างละ400 บาทถือว่าถูกมาก
ใช่ ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
อร่อยด้วยครับนี่นะ